น้ำเต็มท่ง เสียงเขียดจีน่าฮ้องแซวๆ เลย สบายดี สบายดีตอนค่ำเด้อทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อเนาะ แม่ข่อยอยากมาหาส่อน น้ำเต็มไฮ่นา แต่ว่าอยากมาส่อนเบิ่ง รอลุ้นว่าจะหมานไหม มีอยู่ หมานอยู่บ่ มาส่อนกับลูกสาวน้อย ลูกสาวใหญ่เด้อ มื้อนี้เบิ่ง ลูกสาวกกเราออกมาเบิดมื้อ ใส่ชุดนอน
เอ้า มันก็ยังบ่ไปเบิด
ใส่ชุดนอนอยู่เบิดมื้อ
อันนี้ตัวน้อย
อ้าว มันก็มีตัวไปตัวอยู่
โอ้ย เอาหลายอีหลีนี่
ปล่อยลงไฮ่นาคือเก่า
มา
เด้เหนียวยัง
ยังเหนียว
โอ้ ทุกคนมันบ่โฟกัส เด้ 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 เออ เปิดออกสิ เออ เด้แมงเหนียว มาหาส่อนฮวกส่อนปลาเข็ง เพิ่นว่าปลาเข็งมื้อวานมื้อเช้าส่อนเก็บ
ปล่อยบ่ ฮวกนี่ขัวตัวมัน
เหนียวเลยซะ จะบอกฮวกหรือว่าเหนียว
เออ บอกเหนียวนี่
แยกออกให้
เมื่อวันนี้จังเลือกกระดู
ตัวอยู่ดอก
แย่ขัวใส่กันแล้วบัดไปกินนะ
ขัวแห้งๆ ก็แซ่บ ลูกสาวใหญ่เพิ่นทันได้เมือ สรุปว่ามื้อนี้มันฝนตก ฮ้านบ่ได้เปิด จ้างแล้วได้หมากกันนะ บ่อยากได้อีกเลยแม่ เออนะ สรุปก็คือหาอยู่หากินนำกันอยู่เบิดมื้อเลยมื้อนี้ อู้ย จะคือเห็ดเพาะหนังเนี่ยนะ โอโลอยู่ไปเบิ่งก่อน ป๊าดโถ คนมันดวงดี อยู่ซื่อๆ ยังเห็น เห็ดเพาะหนัง หาเว้าเด้อบ่ดอกเดียว ได้สี่หน่วยเบิ่ง เห็ดเพาะ มื้อเช้านี่โตมันไปนำน้ำนะ ก็เห็นอยู่โตที่แบบพวมเป็นขานะ มันไปนำน้ำ โตยังก็ยัง ถืกอันใดก็ส่อนเอาโลด มื้อเช้านี่ผัดบ่ได้เอาแยงไปขังซะเนาะ FC บอกว่าอันคือบ่เอาแยงไปขัง เฮาผัดอยากให้ปลาขึ้น ผัดว่า เพราะว่าปลาตัวใหญ่นะมันขึ้นมาเด้อพี่น้อง อย่าคือปลาดุกปลาข่อนะ มันขึ้นในบ่อน้ำไหลนะ ส่วนหลายจะยังเป็นเหนียวทุกคน ฮวกมันไปเบิด
โอ้ย เสียดายน้ำขี้ฝุ่น
เพิ่นชวนแม่เพิ่นส่อนน้ำหลายๆ ให้น้ำเต็มๆ นะ คือบ่ส่อนเพิ่นว่า
ค่อยมาเอาให้นี่แล้ว เมื่อถือบังกอก
มาเห็นอดีตแม่ใส่ตักน้ำมาใส่ มันตักน้ำให้หน้าเมื่อให้แม่ว่าซั่น
เราบอกมาเอาน้ำถัง น้ำถังมันอยู่ลุ่มแล้วมันไกลมาแล้วเฮ็ดน้ำในนี่เด้ว่าเราบ่ฮู้ดอกว่าซั่นเด้
เออ เขาไม่ได้ปึกเลยเจ้า
มาเข้า
ก็คนมันอยากซ่อนไง สำรวจโลกจ้า น้ำเต็มกะยังได้อยู่ ได้เหนียว ทุกคน เมื่อกี้สวรรค์เห็นปลา ท้วงจะว่าปลาเข็ง จะข่อยกำลังเห็นยังปากข่อยนะ ข่อยว่าปอคอปอคอ แม่ยายแสงนะว่าปิงข้าว แม่ยายแสงว่าปิงข้าวเต้นขึ้นกันนะ ปลาเข็ง นากันนะให้ยาว รอลุ้นว่าแถวนี้จะหมานไหม น้ำบะลือบะลือไป ซ้ำงมเข็มในมหาสมุทร คันแม่นว่าเฮาเอาแยงไปใส่ในบ่อนลีนะ มื้อนี้นะ คือสิได้แต่ลูกฮวกพี่น้อง ฮวกมันลอง มันไปนำน้ำ แต่ว่าปลาเข็งนะมันขึ้น ปลาซิวก็ขึ้น
โอ้ย หน้าก็ยาวย่างเมื่อยเนาะ
<laughs> สอนให้มันสมใจเด้อ ฮู้บ่ว่าอันแลงนี่อยากมาสอน มื้ออื่นเช้าอยากมาอีกว่าซั่น พูดยังทันได้สอน โอ้ มันถืกอะไรไหม นี่ทุกคน ถืกทั้งปลาเข็ง ถืกทั้งปลาซิว ถืกทั้งฮวก เบิ่งติโตปลาซิว ปล่อยมันลงติเลย มันขึ้นมาวางไข่แม่มันนะ นี่ป๊าด ฮวกโพโลเพเลอยู่ ขนาดว่าน้ำหลายเนี่ยมันก็ยังถืกอยู่ โตไปก็ไป โตยังก็ยัง หน้าคือฮวกอยู่นะ หากพากันกินฮวก
ฮวกอย่างนั้นหน้าเฮา หน้าคนคือเก่า
ฟังเสียงกบเสียงเขียดแหละจ้ะ เขียดจีนาเซลๆ เต็มทุ่ง ยามนาเอิ้นเขียดจีนา ยามแล้งเขาเขียดทรายเอิ้นเขียดทรายเด้อหา เขาดินทรายนะ บัดเขาดินทรายเพิ่นกิน
บ่ได้กินมื้อนี้นี่สอน
น้ำเต็มไฮ่ได้สอนแต่วางกลางมันเนาะ โอ้ กะคักกะหยังถืก ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะ จักตาเบิดขึ้นทั้งภาพ โอ้
ได้อยู่
บาทละสองสามโตมันก็พอได้เก็บอยู่ ฮะ อุ้ย อุ้ย ปลาเข็งนั่นละ เออ ค่อยลัด
ยังเด้
ใช่ฮะ
ปล่อยลงก่อน
เดี๋ยวมึง นี่เดี๋ยวปลาเข็ง โด น้องจ่อยเห็นปลาเข็งในน้ำไหล มันไปยัง อุ้ย ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว วิดเด้ ฮอดไฮ่นากึก ไปดีเนี่ย บ่ทันแล้วลูก มันลอยไปกลางไฮ่นาแล้ว ทันติ อุ้ย เก่งแท้ อุ้ย เล่ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งปล่อยลง อุ้ย นี่ ตุกก่อน เบิ่งปลาเข็ง เบิ่งหมากับพ่อหมา หมู่ว่าเห็นหน้านี่หน้านี่แล้วก็ไปแล้ว อุ้ย นี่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  อุ้ย นั่นนั่นนั่นทางหน้านะ กาแฟยังออกดูเจ้านะ
เห็นมันน้อย
โอ้ย ท้องขาวแผงแวงอยู่
เยอะอยู่
มันยังทันได้ตุ๋ย
ปล่อยลงน้ำดู
หมากับพ่อหมา ถามไปคุบแล้ว บักตุนมันเฮ็ดเวียกแล้ว ถามไปคุบปลานั่น บักตุนมันพ้อปลาแล้ว ตุนมันข้าบไปแล้ว ตุน อันนี้นะ หมา บ่แม่นวะ อิหยัง มาคุบแน่ชุมเจ้า คุบ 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 เฮ้ย คุบดู คุบลูก เออ
นั่น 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 นั่น
เออ ไปกัน อ้าว ทำ จอย จอย แบมือ แบมือ คักขนาดสอนไปใส่ ทำได้อยู่บ่
เอา
เอา นี่ได้คนละโต ใช้แบของเจ้าค่ะ
ตกปาก
อ่า ผู้เสียงอีแม่เถอะ
เอา
ใส่กระต่ากระโบเนาะ โอ้ย ทำไมคิดอะไรอยู่เนี่ย กาแฟมันกินแปดเทื่อเลย
บ่ มันขาบปลาไว้นะ
ตูนตีนเหยียบนั่นเลยว่านั่น
ได้ยัง โอ้ย เปียกเบิดเลยลูก ข่อยโทรศัพท์ตกน้ำได้ คุบเลย ได้อยู่ บักคำได้บ่ น้องจอยได้สะ
เอาใส่กระเป๋าเสื้อ มันสิตกลงน้ำอ่ะ
มันเข้าไปข้างในเลย
เด้ อู้
ไม่ใช่เลย
อยู่ตามน้ำไหลเลยทุกคนนี่
หาย
โห คักขนาดไทหาปลาแบบนี้ มันตื่นเต้นดีกว่าเฮาไปสอนอีกพี่น้อง
นี่ไปแล้ว
ไปแล้ว ปล่อยมัน ตายแล้ว เอาอีหยังเฮ็ดกับมันวะ
หมามันจะ
โอ้ ตัวนี้ตายแล้ว
ลองเปิดลงดู
สอนไปสอนมาฮวกเบิด อันแม่ยายรุ่นอยากสอนปลาเข็ง ปลาส่ำพอดีคิด แค่แม่นตอนเฮาดำนาแล้วใหม่ๆนะ ส่ำนี้แหละ ผู้เบิ่งในปลาดุกก็ส่ำนิ้วมือนี่ โอ้ อย่าเล่นกับระบบ
จับหยังก็บ่จับ
กู มันเฮ็ดกูนะส่ำนี่แหละ กูวิทย์ให้มันขึ้นโคกแล้ว ตุ้ย
เก็บเอาเลยจ้า
บ่ได้หักหยังก่อน
สอนผัดพากันสอนน้ำลายมันก็บ่คือสอนน้ำขอนติเนาะ <laughs> ได้บาทละหาโตกับพื้นแล้ว เพิ่นอยากได้ปลาเข็ง มื้อนี้พาอยู่ทงเบิดมื้อเลยทุกคน เบิดหาหอยหาป่าหาเลาะเบิ่งน้ำ พอมันยามนาแล้วเนาะช่วงนี้เฮ็ดก็ยังทันได้ออก ช่วงเฮ็ดออกก็พาเขาป่าหาแต่เฮ็ด <laughs> หาอาหารตามฤดูกาลบ้านซ้อนหัน หน้าแล้งบ่มีแนวหาก็พากันกินอย่างเดียวซ้ำวะ รุ่นสิมันดิ้นบ่ลุบรถ
อุ้ยปลาดุกใหญ่
แม่นติว้ายอีพ่อค่อยได้ปลาดุกเยอะปลาดุกเยอะ นี่ ว้าทุกคน สอนได้ปลาดุกใหญ่ ปลาดุกนะเอาขึ้นได้ยังนะ นี่ไง ผู้
หมานจังเลย
ปลาสอนมาแล้วมันดิ้นบลึมรถ
เหลือมันเขาแหลมเนาะปลามันอยู่แหลม
เดี๋ยวจับไม่เอ่ย
ไปเสียบไปใช่
ปอโถโคตรเก่งเลยเป็นผู้หญิงที่เท่แฮง กำคอปลาดุก <laughs> เงียงมันเอาออกแล้วสั่นหายพูดนะฮะ ปาดหมานเจ้าบัดให้นี่ ปื้ย นี่ถือว่าถือสุดๆเด้อนี่ สอนเป็ดให้พอป่าสามตัว เมื่อยเมื่อย
พอพอ
เดี๋ยวหัว
เดี๋ยวจะบักทดิ
มีแต่หมักหอยอุ้ยตัวนั้นใหญ่เฮงแท้ ปลาตัว ปลาใหญ่ๆ ปลาเฮงปีนี้ได้อนี่นะ ใหญ่ไวอะลิพอมันฝนตกแต่โดดแล้วเนาะ
ออกไปเลย ตัวน้อย
ปื๊ดโพดว่าเท่านะเฮนะ แต่ว่าเท่าอันนี้มันกินบ่ได้เด้อเจ้า เริ่มค่ำเริ่มมืด เสียงเขียดจีนาห้องแซวๆเลย ล่างแยงสิพากันเมื่อแล้ว ป้าดโถ งามเครือหมักแต่งอีแม่เด้ โอดโอ้ขนาด ป้าดโถโพดว่างาม มันกำลังเป็นขี้หนู กำลังเป็นดอกเป็นหมากน้อยเลยเด้อทุกคนนี่ ปื้ยเพื่อใส่หัว งามบักยังคัก งามโอดโอ้ขนาดเดี๋ยวทาเบิ่งหมากว่าสิจังใด ดอกสมรนเหลืองหุ่งอยู่ หมากหน่อยมัน คันนากะคันนาบ่ใหญ่ ปลูกและย่างกับบ่ได้ บาดทางพี่เพิ่นว่างัวจกกิน เพราะว่าตอนเฮาบ่ทันได้ปล่อยบ่ทันได้ผูกงัว ป้าโถเบิ่งแน่เมฆฝน มันกำลังไหลไปทางหน้าเลยเนี่ยปื้ย มื้อนี้นะบ่เห็นตะเวนเลย ผู้ ลิ้นเบิดมือเป็นโงนเป็นโงนอยู่แบบนี้ พายุเข้า ป้าโถแถวลาวหาน้ำท่วมอีกแล้วทุกคนเอ้ย ว่ามื้อเช้าตอนซ้อนอันลงไปแถวน้ำให้หน้าตอนนว่าท่วม ตอนนี้ก็คือ เขาเจ้าบางบ้านกำลังอพยพออกน้ำแล้ว เซบางเฮียงนะก็ขึ้นหลายแฮงจนว่าน้ำบานพัง คันน้ำให้หน้าเฮาบานทางอื่นน่ะแม่นท่วมแล้วนะ ฮู้ฮ้อน
มีอะไรไหมเอ่ย
เอ้า บัดให้นั่นนี่ขึ้นมาเนาะแซง
ได้ยัง
เอาไปแล้วพอบริสอนเนาะแซง
ให้อ่ะเดี๋ยวได้สามตัว
เอา ปลาสุดท้ายถ่ายสุด
พ่อบอกว่าสอนมาจังได้ตื่มกันมันได้อยู่
บัดสอนนั่นนี่มาผัด
สอนแบบขี้ขลาด
หัวสีเหี้ย
เบิดความหวังแล้วเดี๋ยวนี้มันโลเจ้าแม่
อ้าว จ้าเอ๋
ถือให้เราอยู่ด้วยล่ะ
หัวสีย่างมาชื่อๆว่ะ ข้าสอนอีกดูมันถือเลย ดูพวกกันยังหนี้บุเบิดอยู่
ตัวไปก็ไปตัวบ่ไปก็บ่ไป มีแต่ปลาซิวเห็นบ่ หากเขาบ่ได้เอามันยังหน่อย
ปีนี้แหละป่าลุงดีสิม่วนนะ
ปลาซิวนี่แหล้วเนาะ
โอ้
ทางปลาซิวปลาเค็งคือสิมีแต่ตัวใหญ่ๆ
ปลาเค็งแห่งสิหลาย
ป้าแม่ปลาดุกคืออะไรแท้
เพราะว่าปลาเค็งน่ะเออปีนี้มันมีปลาดุกได้
ลูกน้อย ปะมาเก็บมันเฮ็ดหยัง
มันตอดอยู่นี่
มองทันจักที่ดอก
เออ มันสิครบแล้วเนาะ <laughs> ปลาดุกตอด
ก็อยากได้
ล้างแล้วแล้วก็เก็บแยงบัดนี้ ฝนฝอยมาอีกแล้วไปไปเร็วเร็วเร็ว
แม่มีกุ้งมานำ
มีหยังก็สั่งสิบสิบ
เยี่ยมไปกุ้ง
สิบใช่มันโดนแม่เออเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเออยาม
ก็มันชอบกัน
โอ้ย นี่ทุกคนอันนี้คือป่าที่เขาสอนได้เนาะ
จุ่ม นี่ได้เลยพวกละนี่มาจุ่มเลย
อีแม่เพื่อเสียปลาเค็งเมื่อมกได้ปลาดุกตัวหนึ่งเอาเมื่อป่น
อ๋อก็สิป่นสิจะประกาศกัน ประกาศกันพวกกินเลย
ก็ถือว่ามานอยู่เลยนี่ขนาดน้ำลาย คุบเอาน้ำ มานพอได้อ้อได้อุอยู่เด้อ โอเคแล้วทุกคนคลิปนี้ก็คือสิได้ลาเลยเด้อเราขอบใจเบิร์สุขูสุคนที่ติดตามเป็นกำลังใจสวันเด้อเมื่อแล้วสบายดี
สบายดีจ้า
พอกันคลิปหน้าเด้
แกเอา แกเนี่ยชัว
อ
มาน้ำขี้เหือแห้งขึ้นนะมาจุ่มจะนะ